พระธาตุเมืองแคนเหมือนแดนสวรรค์บัญชา ยอดสูงสีทองเสียดฟ้า ศูนย์รวมศรัทธาน้ำใจ ประติมากรรม เลิศล้ำเหนือคำบรรยาย พระครูโสพลสร้างไว้ ประกาศชัยพุทธชยันตี พระธาตุเมืองแคนเหมือนแดนสุขาวดี ชี้ทางให้ทำความดี หนีไกลสิ่งร้ายนานา
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส ร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เจดีย์พระธาตุเมืองแคน ร่วมเททองหล่อพระประธานพุทธเมตตา ร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ และฟังเทศน์มหาชาติประจำปี ณ วัดสว่างแคนทะเล ตำบลสระบัว อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 4 และ 5 มกราคม 2556 นี้ โดยในงานทางคณะกรรมการดำเนินการจัดงาน ได้เปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ได้ร่วมบำเพ็ญกุศล สั่งสมบุญบารมีอย่างเต็มกำลังศรัทธา อาทิ ร่วมก่อกองพระทรายข้าวเปลือก แห่พระเวสสันดร แห่ข้าวพันก้อน ฟังเทศน์สามธรรมาสน์ ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ พิธีวางศิลาฤกษ์ และพิธีหล่อพระประธาน พร้อมร่วมชมมหรสพร่วมสมโภชทั้งภาคกลางวันและกลางคืน โดยบรรยากาศของงานจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม โดยมีกำหนดการพอสังเขปดังนี้ วันพุธที่ 2 มกราคม 2555 เวลา 8 นาฬิกา ร่วมก่อกองพระทรายข้าวเปลือก 15 นาฬิกา แห่พระเวสสันดร 18 นาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ วันพฤหัสบดีที่ 3 มกราคม 2555 เวลา 4 นาฬิกา 30 นาที แห่ข้าวพันก้อน ร่วมฟังเทศน์สามธรรมาสน์ตลอดทั้งวัน 21 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสุดยอดความบันเทิงบนแผ่นฟิล์ม ภาพยนตร์จอจัมโบ้จากบริการหนังเร่ระดับแนวหน้า สั่งนำเอาภาพยนตร์ไทยจีนฝรั่งมาเอี่ยม จัดเสนอฉายชนโรง เข้มข้นดุเดือดมันประทับใจ ปะทะกับสุดยอดรายการมวยมันนัดดุเดือดศึกดาวรุ่งภูธรการกุศลถล่มเวที สำหรับสุดยอดรายการมวยโหดมวยแรงนัดใหญ่ไฟต์นี้ มอบหน้าที่ให้โปรโมเตอร์ขวัญใจมหาชน สั่งระดมขุนพลนักขากำปั้นระดับพระกาฬ จากทุกค่ายทุกสังกัด ขึ้นวัดชั้นทาบรัศมี ชิงเหลี่ยมชิงเดิมพัน ชนิดลืมเจ็บลืมระฆัง ประเภทโหดเจอโหด เหลี่ยมเจอเก๋า ยอดฝีมือเจอจอมลีลา จัดมาให้ชมกันแบบมันตลอดรายการ วันศุกร์ที่ 4 มกราคม 2556 เวลา 7:30 น.ร่วมถวายภัตตาหารเช้าแด่คณะสงฆ์ 9 นาฬิกาลงทะเบียนเปิดรับบริจาคทานบำเพ็ญกุศลตลอดทั้งวัน 11 นาฬิการ่วมถวายภัตตาหารเพล 13 นาฬิกาพิธีบวชชีพราหมณ์ 17 นาฬิการ่วมทำวัดเจริญพระพุทธมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาวันเสาร์ที่ 5 มกราคมเวลา 4:30 น.ทำวัดเจริญจิตภาวนา 6 นาฬิกาถวายข้าวต้ม 7:30 น.ร่วมถวายพระทหารเช้าแด่คณะสงฆ์ 9:30 น.ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 9 รูปประกอบด้วยพระครูโพธิรัตนคุณเจ้าคณะตำบลบ้านจานพระครูสิริธรรมเมธีรองเจ้าคณะอำเภอสตึกพระครูไทยสารคุณรองเจ้าคณะอำเภอประคำพระครูสิทธิเขมากรเจ้าคณะตำบลโจดหนองแก่พระครูปริยัติวิริยาธรรองเจ้าคณะอำเภอแคนดงพระครูภัทรธรรมานุศาสตร์เจ้าคณะตำบลสะบัวพระครูสุวิมลบุญยประสุทธิ์เจ้าคณะตำบลหัวฝายเขต2พระมหาเย็นสุมังคโลเจ้าคณะตำบลแคนดงเขต2เจ้าอธิการมนตรีธรรมรังสีเจ้าคณะตำบลดงพลองต่อด้วยพิธีธรรมนั่งปรกโดยได้รับความเมตตาจากพระพิธีธรรมนั่งปรกพระเทพปริยัติกวีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีพระครูบวรสมณวัฒน์เจ้าคณะอำเภอคูเมืองพระครูโพธิบุญยวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเชียงยืนพระครูวิบูลธรรมทัตเจ้าคณะอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์และพระอาจารย์ประเสริฐกัลยาโนจากจังหวัดนครสวรรค์เวลา 10:49 น.ร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์เททองหล่อพระประธาน 11 นาฬิการ่วมถวายพระทหารเพลจากนั้นร่วมสนุกสนานกับรายการฟังหมอลำตลอดทั้งวันคณะกรรมการดำเนินการจัดงานประกอบด้วยประธานรองประธานคณะกรรมการหมู่บ้านทุกหมู่บ้านตลอดกระทั่งพี่น้องประชาชนจึงขอบอกบุญเชิญชวนมายังพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่าที่เคารพรักทุกท่านได้เข้าร่วมงานร่วมสั่งสมบุญบารมีในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันและขอกราบอนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้